ที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเราคุ้นกับสภาพที่มันเกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะแต่ที่เราลองเปลี่ยนชีวิตดูที่มันเกิดไอ้พวกนี้น้อยที่สุดอ่ะก็คือชีวิตที่เข้ากรรมฐานสมมติโยมอยู่นอกคอร์สว่างๆปุ๊บหยิบบันเทิงมาดูปุ๊บบันเทิงเป็นอกุศลเนี่ยมันก็เก็บแต้มหนึ่งสองสามสี่แต่คนก็ชวนไปดูหนังฟังเพลงแล้วก็เพื่อนก็ชวนไปเที่ยวแบบนี้ก็ห้าหกเจ็ดแปดกระตุ้นราคะโทสะโมหะทำงานก็หงุดหงิดเครียดกระตุ้นอะไรโทสะเจอเรื่องคนพูดไม่ดีโกรธอีกก็โทสะแบบนี้มันก็กระตุ้นราคะโทสะโมหะแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเออเปลี่ยนชีวิตแล้วพอละเลิกทำจริงๆนะแรงเหวี่ยงเยอะมากถ้าโยมแบบตั้งใจภาวนาจริงๆแม้กระทั่งสามวันเนี่ยมันก็มีความหมายใครทำคนนั้นก็ได้กรรมฐานใครทำจริงก็ได้ของจริงภาวนาจริงเลิกจริงๆลดละเลิกจริงๆมันก็ของจริงก็ปรากฏที่คนคนนั้นนั่นเองธรรมะก็ปรากฏที่คนคนนั้นเองไม่ได้ปรากฏที่คนคนอื่นเพราะว่ามันทำแทนกันไม่ได้เอาละตั้งใจละเข้ากรรมฐานไม่สร้างเหตุที่มันกระตุ้นราคะโทสะโมหะแสดงว่าอะไรมันสร้างเหตุที่อโลภะอโทสะอโมหะผลแห่งกรรมเปลี่ยนเพราะอะไรว่าทำตรงนั้นมันมีแต่กุศลกรรมโดยส่วนเดียวมันไม่เปลี่ยนได้ไงก็ในเมื่อวันทั้งวันมีแต่อริยมรรคไม่ก่อกิเลสหรือว่าก่อกิเลสน้อยที่สุดแรงเหวี่ยงของชีวิตมันไม่เปลี่ยนได้ไงแล้วยิ่งมันยิ่งนานยิ่งนานแรงเหวี่ยงยิ่งมหาศาลบอกให้เลยก็บางทีออกมาก็ชีวิตก็เปลี่ยนพอละที่เหลือบาปกุศลไม่อยากไม่อยากทำละทำไปก็มีแต่ทุกข์ชีวิตที่เหลือตั้งใจภาวนาดีกว่านะเพราะว่าเห็นแล้วไม่มีประโยชน์กับสิ่งที่เป็นบาปกุศลมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในแต่ละคนนั่นเอง